พวกต่างดาวฝ่ายมืดระดับหัวหน้าถูกฝ่ายแสงเชิญตัวมาประชุมยุติสงคราม สถานที่ประชุมคือแอนตาร์กติกา เมื่อกลางปี 2021 โดยต่างดาวฝ่ายมืดยอมแพ้เพราะทราบข้อมูลจากฝ่ายแสงว่านี่คือพระบัญชาจากพระผู้สร้างที่จะปลดปล่อยดาวไกอาให้หลุดจากความเป็นทาส และให้เปลี่ยนดาวไกอาให้เป็นดาวมิติที่ 5 ซึ่งต่างดาวฝ่ายมืดระดับหัวหน้าต่างก็น้อมรับบัญชาของพระผู้สร้าง โดยยอมปิดระบบแมทริกซ์และยอมเดินทางออกจากโลก และไปอยู่ที่กาแล็กซีอื่น เมื่อกลางปี 2021 ส่วนฝ่ายมืดที่ยังเหลืออยู่ในโลก ล้วนเป็นระดับปลายแถว เช่น นักการเมือง นักการธนาคาร ทนายความ อัยการ ข้าราชการ ดารา ถึงจะเป็นระดับปลายแถว แต่มีทั้งเงินทั้งอำนาจ และมีจำนวนหลายล้านคน จึงต้องใช้เวลานานในการกำจัดฝ่ายมืดกลุ่มนี้ การกำจัดคนกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งยิงทิ้ง แขวนคอ หรือใช้กฎหมายนูแรมเบิร์ก โดยใช้วัคซีนฆ่า